นี่ค่ะ หาเพื่อนเมา อี พี แรกนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ วันนี้คือแบบช่วงสองวันเนี้ยดูซีรีส์หนึ่งอะแล้วแบบเฮ้ย อยากหาคนเมาจังเลยอะไม่มีใครคุยด้วยนะคะ อยู่บ้านน่าเศร้าไหม <laughs> ก็เลยนัดเพื่อนว่าวันนี้นะคะ เราจะ conference กันแล้วก็มาเมาส์กันนะคะ ในเรื่องที่ชื่อว่าแทนแทนแทน A World of Married Couple นั่นเอง อันนี้เรตติ้งดีมากอะขึ้นไปบางทีแบบ สิบแปด แล้วอะโหย คือตอนนี้ตอนล่าสุดนะคะ มันคือตอนที่ แปด ซึ่งแบบมันคลายปมแล้วมันพีคมากนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของครอบครัวนี่แหละ ที่ดูเหมือนจะแบบเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ว่ามันมีจุดหักเห คือมนุษย์อะเนาะ สมมุติแบบคนเลิกกันอะมันมีด้วยกันไม่กี่เหตุผลหรอก หนึ่งก็เลยก็คือแบบอันดับแรกๆก็คือแบบนอกใจในครอบครัวนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไอตัวที่เป็นแบบเหมือนคู่สามีภรรยาค่ะ เขาไปแบบมีโลกอีกใบหนึ่งกับคนที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกว่าไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองด้อยกว่าผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงอ่ะเป็นรองผอ.ของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ส่วนเขาเองอ่ะก็คือเป็นผู้กำกับ แล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินของเมีย คือบริหารเงินของเมียด้วย ใช้เงินของเมียเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเอง จนแบบธุรกิจจริงๆแล้วพอมันไปถึงจุดหนึ่งก็จะทราบคลายปมว่ามันไม่ได้แบบประสบความสำเร็จ หรือว่ามันมีหนี้อยู่เยอะต้องการนักลงทุน ซึ่งไอ้นักลงทุนที่ว่านี่แหละก็คือพ่อของคนที่เป็นชู้ด้วยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยพอดูแล้วมันแบบเฮ้ยมีบางปมอ่ะ เราอยากจะเมาส์กับเพื่อนมากเลย เรายังจะไม่เล่าหมดนะคะ เดี๋ยวไปเมาส์กันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คืออยากเมาส์อ่ะ คือดูแล้วทุกคนต้องเป็นแบบสภาพเดียวกัน คือไม่อยากโพสโซเชียลก็อยากเมาส์ เพราะมันรู้สึกว่า <coughs> สวัสดีค่ะ ติดต่อได้แล้วนะคะ เพื่อนคนนี้ค่ะ วันนี้กล้วยค่ะ มาประเดิม อี พี แรกกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เนาะ หลังจากที่เราดูแล้วอ่ะ แล้วก็กล้วยก็ดูพร้อมกันถึงแบบ แปด อี พี แล้วนะคะ เป็นครึ่งเรื่องแล้วเราก็จะมาแบบว่าคุยกันเมาท์มอยตามภาษาเพื่อนนะคะ ต้องเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้ทำไมคะ มีสปอย
Spoil ชัวร์ๆค่ะ
พอเราดูกันแล้วอ่ะ คือแบบหืมไม่ได้อ่ะ คือเก็บความอยากเมาไม่ไม่ได้
โอ้ สมาคมแม่บ้านมาเมาท์มอยกันนะคะวันนี้ หนังที่แบบมีเรตติ้งอันดับสองของเกาหลีอ่าพูดถึงไม่ได้นั่นคือชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ
อืม
A World of Married Couple
World of Married Couple
แซงอีแทวอนไปแล้วจ้า เป็นรองก็แค่ Sky Castle เท่านั้น
ใช่
แต่ฉันว่านะมันจะต้องแบบว่าแซง Sky Castle แน่ๆเลยอะในอีพีแบบถัดไปอะ
แต่อันนั้นเขาได้สื่อหลักไง แบบว่าแบบสื่อหลักอื่นๆช่วยโปรโมท แต่อันเนี้ยมันเป็นช่องเคเบิลธรรมดา แต่ว่ามันดีดตัวขึ้นมา คือแบบสุดยอดมากอะ เรตติ้งยี่สิบไปแล้วมั้ง
ไปค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ คือแบบว่า เราต้องพูดถึงอะไม่พูดถึงไม่ได้อะนาทีนี้อะเอาจริงๆเราดูเราก็แบบจิกหัวแบบอ้าย
คือดูคนเดียวไม่ได้อะต้องแบบว่าหาใครมาแบ่งปันรู้สึกว่าแบบอยากเมามากนะคะ สรุปเลยนะคะก็
เชิญค่ะเมาเลยค่ะเพื่อนค่ะ
ก็คือบอกบอกไปแล้วบอกไปแล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไงมียังไงมาบ้างนะคะ อธิบายไปต้นคลิปแล้ว แต่ทีเนี้ยเราก็จะมาดูแต่ละรูปไปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวกดให้ดูเลยนะคะ
เธอดู background เธอดู background ฉันก่อนนี่ฉันอยู่ในบ้านของหมอจีอะเธอ
<laughs> นี่อารมณ์ก็เหมือนดูวิวแบบว่าในในนี้เลยนะอารมณ์ประมาณเดียวกันเลยดูดิ เริ่ม อี พี หนึ่ง พอจบ อี พีหนึ่ง
ใช่
พอกลางเรื่องแล้วก็จบ อีพี
อืม
หกนี่กรี๊ดเลยอ่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าจบ อี พี แปดแล้วแบบ
ใช
จิกกระบาลแบบเอามือจิกหัวอย่างเงี้ยอ้าอย่างนี้แล้วอะ
่ <laughs> นี่ มันเริ่มที่แบบว่าฉากแรกเลย คือตอนแรกอะคือ คือแบบเวลาดูแล้วมันตื่นเต้นมากว่าใครวะ ใครกันแน่ แต่ว่ามันก็มีแบบเซนเซนนะว่าอาจจะเป็นอีกคนเนี้ยตั้งแต่แรกที่มันมามาแนะนำตัวในงานอะแกรู้สึกไหม
ใช่รู้สึกก็คือแบบฉันก็คิดว่าเป็นใครวะจะเป็นอีเพื่อนหรือเปล่าอีเพื่อนที่อยู่บ้านตรงข้ามอ่ะที่มันคอยสารแนอ่ะที่แบบเปิดดูตลอดว่าเขามีอะไรใครมาจอดรถหน้าบ้านอย่างนี้เออ
อืม หรือว่าจะเป็นอีเลขาตอนแรก
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องมียามเฝ้า
เออ แต่ตอนแรกมันก็เปิดว่าหรือว่าจะเป็นอีเลขานะ
เออ
แต่ฉันว่าไม่ใช่
เออ
ถ้ามันเปิดง่ายเกินไปอ่ะ เซนส์ของผู้หญิงอะด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะมันบอกว่าไม่ใช่สองคนนี้หรอก
ใช่ จริง
เนาะ
ฉันแล้วแล้วมันก็มีเป็นอะไรอีแม่อีแม่ของอีชูอ่ะไอคนที่เป็นเออฉันก็แบบบ้าจะใช่หรอมันจะ
เออ เออ
น่าจะไอแก่ขนาดนั้นไหม
ป้าถ้าป้าใช่นี่ป้าเนียนเกินไปนะ แบบว่าไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่น่าใช่
จริง
แต่นางเคยเป็นมิส
แล้วฉันก็คิดอยู่
แต่นางเคยเป็นมิสโคเรียใช่ป่ะ
ว่า ที่นางแบบ
นางถึงได้ว่ามีเขาเบ้าของความสวยอะที่ปูเรื่องมา
อ๋อใช่
อืม
เออใช่ที่แบบว่าสวัสดีค่ะแนะน
เออ นั่นแหละ
ำตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมคนนี้ลูกสาวเออได้ได้ได้แต่ว่าตอนที่เขาแบบแบบตอนที่เปิดตัวมาเลยแบบเฮ้ยมันแบบดูครอบครัวอบอุ่นมากเลยเนาะแบบดู perfect อะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามัน
อืม
perfect ได้แค่ไม่นานหรอกเอาจริงๆแบบเห็นแล้วก็รู้เลยอะ
นี่ แก แก คือแบบเห็นพอเห็นฉากตรงไอแลนด์น่ะ คิดถึงเรื่องแบบของไทยอ่ะ อีที่มันมีอรุณาเมียสองพันสิบแปดป่ะ แล้วบ้านฉันก็มีไอแลนด์ด้วยฉันคิดว่า
เออ
เฮ้ย ถ้ามีไอแลนด์น่ะ มันเป็นฮวงจุ้ยไม่ดีเหรอวะ หรือยังไง ทำไมผัวชอบมีเมียน้อยที่มีไอแลนด์
เดี๋ยวนะไอแลนด์คืออะไรวะ
โอ้ยไอแลนด์ก็คือไอตัวที่มันแบบว่าไว้กินข้าวอ่ะที่มันเป็นแบบว่าไว้เตรียมอาหารกันตรงกลางอ่ะโต๊ะที่บ้านน่ะ
อ๋อ <laughs> กูก็ว่าอะไรคือไอแลนด์วะ
เออคนดูเขาก็คงสงสัยเหมือนกันดีที่ถามขึ้นมาเนี่ย
<laughs> เออ
แต่แบบเนี่ย
ดูเป็นคนแบบไม่มีความรู้ไปเลยทีนี้
คือคือพอกดอันเนี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบฉากอันเนี้ยแล้วแบบหืมสุดอะมาแอบจับมือกันอย่างนี้ นี่ไงแกเนี่ยรูปเนี้ยเขาเรียกว่าไอแลนด์
อ๋อโอเค เข้าใจละ
ให้ความรู้นะคะเรียกว่าไอแลนด์ค่ะทุกคน
เออนั่นแหละแล้วก็แบบเอาจริงๆนะอี
มาดูที่รูปต่อไปเลยไหม
บอกว่าเนี่ยฉันรักทั้งสองคนพร้อมๆกันอีบ้า
เออ ใช่ดูอันนี้ดิ แล้วแบบพอจับได้แล้วนางนางพูดมาแบบนี้โหยเฮ้ยตอนแรกอ่ะคือแบบพีคมากตรงที่อีเพื่อนที่เป็นนกสองหัวมันนะบอกว่าคบกันไม่กี่เดือน
อื ม ใช่
แล้วกลายมาเป็นแบบสองปีจ้า
ที่มันบอกว่า แค่สี่เดือน
เออ
เออหน้าฉันชาเหมือนแบบฉันชาเหมือนโดนเองอะตอนที่มันบอกว่าสองปีอะฉันเหมือนแบบอืมหน้าชาอย่างเงี้ย
เออเหมือนกันแล้วแบบ
แล้วก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
อู้ แต่เอาจริงๆนะมันเป็นคนมีปมอ่ะผู้ชายอ่ะมันคงแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบต่ำต้อยแต่อันนี้มันแบบได้ได้ feel แบบหลบหลบซ่อนๆด้วยแล้วก็ feel แบบผู้หญิงแบบตามใจอยู่ในโอวาทเด็กกว่าตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้ามันเด็กเนาะตอนแรกอะคิดว่าไม่คิดว่าอายุเท่ากันเหมือนที่แม่ของอีอีตัวเนี้ยทักอะ อีชูอะ ว่าแบบได้สามีเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึง อ๋อเพราะว่าเขาเหมือนแบบ
หน้านางดูอ่อนเยาว์
ถ้าผู้หญิงอะถ้าแบบว่าผู้หญิงอะถ้าแบบว่าอายุเท่ากับผู้ชายอะมันจะเหมือนแบบแก่กว่าเว้ยเอาจริงๆ
อืม
คือแบบถ้าอายุเท่ากันอะมันจะแบบผู้หญิงจะแก่เร็วกว่าผู้ชายจะช้ากว่า
เออ
เออจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องแบบพึ่งโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฉีดไปนะคะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะขอกลับไปที่รูปเมื่อกี้ก่อนค่ะ
เฮ้ยแล้วมีต่อมาดูจ้ะ เอออ่ะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีช็อตหนึ่งอ่ะที่นางเหมือนแบบว่าหากับหาแบบหาบินหาบินใช่ป่ะแล้วเหมือนไปเจอหมายถึงหาหาพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ อ๋อในห้องทำงาน
สมุดบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พวกใบเสร็จแล้วนางไปเจอ
ในห้องใช่แล้วนางก็ไปเจอใช่ เจอว่าเนี่ยรูดรูดซื้อกระเป๋าไปแล้วนางก็เหมือนเห็นเนี่ยอีกระเป๋าใบนี้แหละฉันจำได้ที่มันสะพายอยู่นี่แหละ
เออเอออันนั้นก็ อืม ชาแนลปะวะหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจ
ใบสีแดงนี่แหละ ไม่รู้จำไม่ได้แต่แบบว่าเออแบบเป็นกระเป๋าใบนี้แหละที่มันแบบโอ๊ยใบละเท่าไหร่วะสิบกว่าวอนอ่ะกูก็โอ้
เออสุดอะ
my god ซื้อก็ซื้อกระเป๋าไปให้ผู้หญิงเด้อ อ่ะไปค่ะ
แล้วเนี่ยพอจับได้แล้วนางก็รู้ใช่ป่ะตอนนั้นน่ะว่าแบบท้องแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ย อีชูอะ
เออ
และนางใช้คำแบบคือคำเนี้ยมันเป็นคำที่ชื่ออะไรนะอีเมียอีผออีกคนนึงเอ้ยเมียผอปะที่เป็นเพื่อนกับของอีประธานอะ ที่ที่เป็นคนคอยช่วยเหลือมันตอนแบบ อี พี แปดอะ นั่นแหละแล้วมันใช้คำเนี้ย
โอ้อีเจอีเจอีเจ
อีเจนั่นน่ะเออ
มันมันใช้คำนี้เลยสำหรับผู้ชายมันก็แค่การขับถ่ายค่ะ สุดไหม
อืม
แต่ต่อมาที่อันนี้สิ เนี่ยประโยคนี้แหละที่มันพูดอะแทบจะเอาโทรศัพท์ปา
โอ้ย
คือดูแล้วแบบว่าดูในคอมแทบจะเอาโทรศัพท์ปา เวลาอยู่กับเธอฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาความคิดสร้างสรรค์มันมาฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจฉันชอบและเอ็นดูเธอฉันรักเธอนะซาลังเฮอืม
นี่ <laughs>
<laughs>
ดูตอนเนี้ยไม่ได้อะไรนะไม่ได้เกลียดอีเมียน้อยเลยนะเกลียดมึงแล้วแหละตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยแล้วมันมีฉากตอนที่เหมือนแบบว่าอะไรนะที่เหมือนแบบวันนี้กลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไอ้นะไอ้ไอ้คุณหมอคุณหมอจีอ่ะเขาก็แบบว่าไม่ไม่มันจะมีวันหนึ่งที่บอกว่ากลับบ้านดึกอ่ะที่แบบว่าต้องไปทำงานอ่ะแล้วแบบหมอจีก็แบบตามไปอ่ะไปดูที่ที่ที่นั่นอ่ะแล้วเหมือนแบบมันมีผู้หญิงเหมือนอยู่ตรงริมหน้าต่างอ่ะแล้วมันไอโอกำลังเหมือนแบบเอามือแบบ
อ๋อบอกว่าไปเยี่ยมแม่ป่ะ อ๋อ
พาดหน้าต่างอ่ะแล้วมันก็แบบ คิดว่าต้องแบบ
อันนั้นมันคิดไม่ใช่หรอ
มันคิดไงว่ามันต้อง
เออ
มีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบว่าช็อตที่เปิดประตูเข้าไปแบบอุ้ยไม่ใช่อ่ะโอ้ยเราก็แบบมันไม่ง่ายขนาดนั้นมากก็คิดอยู่นะ
อืม จริงจริง
ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นเด้อ
ใครแบบว่าจะไปจับได้ แล้วนางคิดแบบจินตนาการสูงส่งมากเลยอะนะมีการแบบว่าไปตรงที่แบบถ่ายเอกสารอะอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะจับได้ง่ายขนาดนั้น เออ
แบบติดกำแพงเลยอะ
<laughs> ก็นี่ไงความคิดของผู้หญิงอะมันจะแบบว่าแบบมันจะไปไกลมากไกลไกลเยอะไกลกว่าความเป็นจริงเยอะ
จริง
แต่คือแบบเอาจริงๆนะพูดจริงเลยอะ แทโอก็คือแบบงานดีอะคือแบบหล่ออะจริงๆ
ซิกแพค
ก็คือหล่ออยู่นะ
แน่นมากนะคะ
เออ ก็หล่ออยู่นะเอาจริงๆคุณคุณแทโออ่ะเอออายุสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะผู้ชายสี่สิบแบบเกาหลีก็จะแซ่บๆนิดนึงเออ
เออ อืมเป็นโอปป้าแบบหล่อ
แต่อีเมีย คือแบบ นี่ก็คือหน้าแบบหน้าแบบใส่กิ๊กแบบว้าย สวยไปไหนอะเออ
ๆนี่ แล้วนางก็ปล่อยมาประโยคเด็ดประโยคนี้ค่ะ หัวใจคนเราไม่ได้มีความรู้สึกเดียวสักหน่อย คนเราไม่ได้หยุดรักเพราะแต่งงานแล้วสักหน่อย หัวใจฉันจริงใจกับทั้งสองคน ประโยคนี้ก็แบบ ตายไปเลยจ้า แบบไม่ใช่ตายไปเลยแบบฟินนะ ตายไปเลยตายไปเลยจ้า
ในเรื่องมันเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนจะ แล้วดีวะสมมติตอนหย่าเงี้ยเอ้าก็จบแล้วดีวะไม่มีอะไรแล้วดิไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วมันก็มีอีกอ่ะเออเรื่องมันแบบเหมือนแบบทำให้เราลุ้นตลอดเวลาเนี่ย
เออ มันมันแบบผูกปมเก่งมากเลยอ่ะจริง
จริง
นี่แต่พีคสุดก็คือตอนนี้คือแบบฉันแบบเฮ้ย
เออ
คือ จำได้บ้างที่มันมาบ้านอะ
ฉันชอบมากเลยอ่ะที่นางแบบว่าเดินเข้าไปแล้วนางก็แบบว่าจับ
ใน อี พีห้าถ้าจำไม่ผิด
เจ็บแล้วนางก็แบบว่ากันหลุดมืออย่างเงี้ย
เออ เหมือนแบบว่าไม่ควร
แล้วบอกว่า
จับของของคนอื่น
เนี่ย เออนี่ยังไงเป็นเหตุผลที่เราไม่ควรแตะของคนอื่นแตะของของคนอื่น
ใช่ ใช่เป็นเหตุผลที่เราไม่ควรแตะของคนอื่นก็เลยแตกเลยจ้า
อืม แต่กันล่วง
คือแบบแต่แต่ว่าแบบเวลาดูแล้วรู้สึกว่านางฉลาดเนาะนางแบบว่าตรรกะแบบเฮ้ย
จริง
เป็นคนแบบคิดได้ไงวะ
ก็นางเป็นหมอไม่งั้นนางจะเป็นหมอได้ยังไง
เออนางเป็นรองผอด้วยนะจ๊ะ แล้วนี่จ้ะ
นางเป็นหมอนะแต่อีฉากนี้คือฉันแบบว่าอืมฉันลุ้นแบบมันจะมีอีกฉากหนึ่งอะตอนที่นั่งกินข้าวที่เหมือนแบบว่าเอา
อืม
อะไรนะที่มันไปไปที่มันบอกว่าเฮ้ยวันนี้แบบไปกินไปกินข้าวกันไหมชวนแบบแบบเออชวนชวนเมียไปกินข้าวแล้วก็แบบว่าเออให้ลูกไปด้วยสามคนกำลัง
เออเออเออ
happy แล้วบังเอิญเจออย่างเงี้ยร้านเดียวกันแล้วก็แบบเออไม่ได้จองโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมานั่งเผชิญหน้ากันทุกคนแล้วแบบอยู่ๆก็ถามขึ้นมา
เออ
อึกอักเลยเพราะ อีผัวก็คือไออักอึกอักสะอึกโอ้โห
เออ
สำลักสำลักสำลักข้าวไปเลย
แต่เอาจริงๆนางก็เก็บอาการไม่เก่งนะอีคือแต่แบบมีมีฉากหนึ่งลืมพูดเลยคือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันโกหกขนาดนั้นวะที่แบบเขาก็จับได้อยู่แล้วอะและนางก็แบบว่าไม่มีใครไม่มีคนอื่นยืนกระต่ายขาเดียวอยู่นั่นอะ อีแบบว่าแทโออะ
อ๋อ ก็ฉากที่อยู่ตรงตรงที่ในห้องครัวไงที่บอกว่าคุณมีคนนอกใจฉันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไม่ยืนก็ยอมอ่ะไม่ยอมรับอ่ะ
เออ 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 นั่นแหละ
และในวันนี้ อี พี แปดยังเป็นคำว่าขอโทษจากปากอีแทโอเลยเนี่ย
จริง คือแบบไม่ตัวเองไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดเลยอะคิดว่าแบบเอ้ยนางเอก คือแบบทำให้ชีวิตมันพังแต่ว่าไม่คิดมั่งว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบสร้างปมในใจให้แบบทั้ง เมียเก่ากับลูกขนาดนี้เนาะก็ไม่ยอมจบไปสักที แต่นี่จ้าพระเอกขี่ม้าขาว
แต่เอาจริงๆแบบ นี่ สายตา แบบว่าอบอุ่นของเขาเวลามองหมอจีแล้วก็สายตาอันดุดันของเขาเวลามองแทโอซึ่งแบบว่ากรี๊ดมาก
คือเอาจริงบ้าพอเห็นคนเนี้ยฉันรู้เลยว่าแกต้องกรีดอะ คือมันเป็นสเปคแกอะ
ตาฉันเดียวเหรอสเปคฉันน่ะเหรอ
แบบเนี้ยแหละคือแบบว่ารู้เลยอะว่าชอบอะสเปคและใครหลายๆคนใครชอบเหมือนกันก็คอมเมนต์คุยกันได้นะเมาท์มอยกับเราได้นะ
ก็หมอกีเขาเป็นพระรองแบบพระรองในหนังเกาหลีก็แบบเป็นที่แบบสาวๆก็ต้องชอบอยู่แล้วอืม่
ใช
แต่คือหมอกีมาแบบเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมามากเลยอ่ะแบบเฮ้ยโทรมาได้จังหวะอ่ะตอนมีตอนที่แบบว่าไอ้ที่มีคนร้ายบุกมาในบ้านอ่ะซึ่งฉันก็แบบเฮ้ยใครวะใครวะใครวะแล้วก็แบบเดาว่าเป็นแน่เลยอะไรเงี้ยก็ใช่จริงๆด้วยเออแต่ว่าแบบหมอหมอกีอะโทรมาทำไมเนี่ยมาอื้อหือมันจะแบบประจวบเหมาะขนาดนั้น
สุดไปเลย เออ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  แต่ แต่นางคือแบบว่าขี่ม้าขาวตั้งแต่ตอนนี้แล้วที่จะช่วยพาไปหาที่บ้านใหม่อ่ะที่ตอนนั้นมีงานเลี้ยงปาร์ตี้กันอะ
อ๋ออันนั้นน่ะก็ประจวบเหมาะตอนที่หิมะตกแล้วนางนั่งกินข้าวคนเดียวหมอก็เข้าไปแบบนั่ง่กินข้าวด้วยงี้เออ
ที่หิมะมันตกไง ใช จริงจริง
โอ้ยเออแต่คือหมอดีมากแบบให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้แล้วก็ ดูมีความแบบอบอุ่นอบอุ่น ฉันรักเขา
นางจบอะไรนะนางจบเป็นแบบว่าไอ้นี่ป่ะ พวกแบบจิตเวชป่ะ
อืมเหมือนนางเป็นแบบหมอจิตแพทย์เป็นเป็นจิตแพทย์ที่ดังในโซลเออ
อืม
ใช่ คือเห็นหน้าหมอแล้วคือแบบแต่งค่ะ
<laughs> ซี เอฟ no ซี ซี เลยใช่ป่ะ อ่ะไม่พูดถึงไม่ได้
โอ้ยจริงค่ะ
ก็คนเนี้ยแหละที่บอกว่าชอบไปแอบดู
เยริม
ต่างๆนานาตั้งแต่แรก
ใช่
และสามีนางอ่ะ
คือตอนแรกก็จะไม่ชอบนางนะ เหมือนแบบเพราะว่านางแบบว่าก็คือตอนที่เขาตอนเขาเขาเขาไปเที่ยวด้วยกันนี่ใช่ป่ะนางก็รู้ว่าไอ้แทวอนอ่ะมี
เออ
เอ้ยแทโอไม่ใช่แทวอนแทวอนมันมีคนละ
แทโอ
นางก็รู้ว่าแทโอแบบว่ามีมีเมียน้อยแล้วก็พาเมียน้อยไปเที่ยว ถ่ายรูปมาตอนแรกฉันก็แบบเกลียด
แต่จริงๆจริงแต่ว่าความพีคของเรื่องคือแบบเปิดเรื่องมาไม่มีใครจริงใจกับอิมแบบว่านางเอกเลยอะหมอจีเลยอะคือแบบเฮ้ยอีนี่ก็เคยไปแล้วกับสมาคมนู่นนี่นั่นทุกคนแบบหลอกลวงโดยเฉพาะโดยเฉพาะนี่ค่ะ
จริง อืม โอ้ย มีทุเรียนไหมเปลือกทุเรียนที่เหลืออยู่อ่ะ
น้องนก
ขอเปียกขอเปลือกทุเรียนด้วยค่ะ
จริง คือใครยังไม่ได้ไปดูก็คือต้องรีบไปดูอ่ะ ถ้ามามาฟังตอนเนี้ยคือพลาดแล้วว่าโดน spoil เยอะแยะมากมาย เตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่ามี spoil เพราะว่าอยากจะเมาส์หาเพื่อนเมาส์คือหาเพื่อนเมาส์แบบดูแล้วต้องหาเพื่อนเมาส์อะเรื่องเนี้ยเอาจริงอดไม่ได้ถ้าใครไม่มีเพื่อนเมาส์ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเมาส์กับเราสองคนก็ได้นะคะ
เออ ใช่
จะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะเพราะว่าชอบเมาส์ค่ะ
แต่ยีนางนกเนี่ย แต่ยีนางนกเนี่ยคือแบบ
อืม
สองหัวจริงแบบเฮ้ยพูดอีกคนนึงอย่างนี้อีกคนนึงอย่างนี้แบบโอ้อะไรของนางแล้วล่าสุดจะแบบแย่งเลื่อยเลื่อยขาเก้าอี้หมอจีแล้วจ้า
จริง คือแบบ อี พี ล่าสุดทำให้รู้เลย ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยนางก็คงเป็นแบบแจ๊ะแจ๊ะธรรมดา อี พี ล่าสุดทำให้รู้เลยว่านางแบบอยากได้ตำแหน่งด้วยเห็นแก่ตัวเนาะ
นางร้าย
อืม
เอาแต่เอาจริงนะเสื้อผ้า costume อะถึงแม้ว่าจะข้างนอกจะดูแพงแค่ไหนก็ไม่ทำให้นางดูดีขึ้นมาได้เลยอะค่ะ โนเมาคือเมาเมาแรงมากเออ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นนกอ่ะก็ต้องโดนยิงนะคะ
เออ
<laughs>
เลิศค่ะ
อันนี้เลิศมากเลยเนาะตอนที่แบบจะเข้าสมาคมอ่ะต้องขอบคุณอีเจคนนั้นที่นางแบบว่า
เลิศ ค่ะ ต้องขอบคุณเจจริง
เออที่ไปดูเองแล้วกันอันนี้ไม่ spoil เนอะว่าทำไมเจถึงช่วย
<laughs> ใช่ไปดูเองแต่คือแบบเจ๊แบบเปิดตัวมาแบบโอ้ ยกมือคนแรกจ้าแบบว่าให้เข้าสมาคมเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่เป็นแบบสมาคมเชิดๆนะจ๊ะ ก็คือแบบเมามันมากเนาะใครอยากไปดูนะคะไปดูในวิวได้เลยเนาะเพราะว่าอันเนี้ย ก็ อี พี ถึง อี พี เท่าไหร่ห้าก็ดูฟรีนะแล้วก็ค่อยไปอัปเกรดก็ได้ถ้าเราแบบว่าอยากดูเพิ่มหรือว่าช่วงแบบโควิดอ่ะเขามีโค้ดฟรีให้ดูด้วยเนาะแจกหมื่นโค้ดป่ะถ้าจำไม่ผิดของวิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม แต่ก็สนับสนุนช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะเข้ามา
ก็
ดาวน์โหลดแล้วก็ดูในแอปที่ถูกลิขสิทธิ์ดีกว่าเนาะ
ใช่อันนี้เขาได้ลิขสิทธิ์มานะคะมีซับไทยอะไรเรียบร้อยหรือว่าเลือกเป็นซับที่เราชอบก็ได้นะคะ
ใช่เอาจริงๆแค่ค่าค่าเขาเรียกนะค่าสมัครก็คือแบบเนี่ยโค้ดที่หมอจีใส่นี่คือ
วันนี้ก็
Hermes นะคะคือแบบ เอาจริงๆคือแค่คอสดู costume ก็ก็ฟินแล้วเอาจริง costume นางแต่ละคนคือสวยมาก
เอ้ย ในในหนังอะที่ชอบแบบบ้านใหม่นางอะคือแบบสวยเหมือนกันนะโอ้แบบห้องแบบ
อ๋อ บ้านใหม่อีแท
สวย
วอนเอ้ยแทโอ
แทโอจ้าไม่ใช่แววอนใช่สวยแต่ว่าแกรู้ดูดิแบบลักษณะทั้งชุดนอนทั้งรสนิยมทั้งเพลงที่ฟังอ่ะคือมันทำกับไอ้หมอจีทั้งหมดเลยอ่ะแล้วมันจัดวางแบบคล้ายกันหมดเลยอ่ะคือมีความรู้สึกว่ามันแบบ
บ้านใหม่อีแทโอใช่ไหม ใช่ อืม
ยังลืมอีหมอจีไม่ได้ปะวะหรือว่านางเป็นรสนิยมแบบนั้นแบบพวกชุดนอนพวกนู่นนี่นั่นอ่ะคือเหมือนแบบเหมือนกันหมดเลยพวกของใช้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มีความแบบว่าจัด walk in closet เหมือนกันด้วยอ่ะไปดูเองแล้วกันวันนี้
อืม
spoil เยอะแล้วเนาะ
ฉันเฝ้ารอ อี พี เก้าอยู่
ใช่เดี๋ยวจะมาแล้วนี่เดี๋ยวใกล้จะมาแล้วนะคะ ถ้าเราหลังจากที่เราลงคลิปไปเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะมาแล้ว
ค่ะ
อี พี เก้า ก็ มาดูด้วยกันแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยมาเมาส์เป็นกำลังใจเราจะได้ทำต่อนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะมาคุยกัน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ